นี่เป็นของน้องหม่ำนะคะ เป็นลายก้นหอยค่ะ น้องหม่ำมัดเป็นลายก้นหอยนะคะ นี่ก็เป็นของเราค่ะ จากนั้นเราก็มาดูน้ำที่เราต้มไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าสีมันออกดีหรือยังนะคะ นี่สีมันออกแล้วนะคะ ทุกคนสีม่วงๆแดงๆนะคะ เราก็พร้อมที่จะนำผ้าที่เรามัดไว้นะคะต้มลงไปแล้วนะคะ ใส่ลงไปในน้ำเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ เราก็ต้องเคี่ยๆให้มันลงไปนะคะ เพื่อให้สีมันเข้าให้ทั่วนะคะ ทุกคน เราใช้เวลาในการต้มนะคะ ประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะ สีมันจะออกดีมากเลยค่ะ ทุกคน นี่ ระหว่างนั้นเราก็ไปทำนู่นทำนี่ไปแล้วก็มาดูเป็นพักๆได้นะคะ ทุกคน ระหว่างรอนะคะ เราก็มาชมบรรยากาศบ้านเรากันก่อนเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ เวลาก็ผ่านไปสักพักหนึ่งแล้วค่ะ เราก็มาเคี่ยๆแล้วก็กลับให้มันนะคะ ให้สีมันเข้าให้ทั่วผ้านะคะ ทุกคนเพื่อที่สีมันจะได้สม่ำเสมอกัน แล้วก็สีมันจะได้ติดผ้าดีๆนะคะ ทุกคน